เข้าเกมได้นะ เล่นได้ด้วยในระยะมันไม่ได้ เรียบร้อย ทะลุ2เลยเหรอ ก็แค่นี้มึงก็ยิงไม่โดนกูชิบหาย เพราะว่ายังไงมึงก็ต้องขึ้นมา ตายไป เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะผมตอนนี้เราอยู่ที่เกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER นะครับผม ก็วันนี้เราได้เข้ามาอยู่ในตัวของยศดาวนะครับผมเป็นตัวของเพื่อนผมเองครับผมโอ้โห ตัวเพื่อนผมนี่มันสุดยอดจริงครับผม เดี๋ยวมีอะไรให้ดูนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในกระเป๋าสัมภาระของเพื่อนผมแล้วนะครับผมสิ่งที่จะให้ดูวันนี้ก็คือแน่นอนว่าเป็นของในตัวนะครับผมซึ่งเป็นของในตัวที่ไม่ธรรมดาครับที่ไม่ธรรมดาเนี่ยเพราะแม่งพังทุกกระบอกครับผมพังทุกกระบอกเลยครับผมโอ้โหอ่ะให้ดูเลยครับผม พังทุกกระบอกจริงๆครับผมที่เป็นปืนถาวรนะครับมันเล่นพังทุกกระบอกเลยไม่มีการซ่อมใดๆทั้งสิ้น จริงๆจะซ่อมก็ได้พอยต์มันมี3 ล้านอ่ะจะซ่อมก็ได้นะ แต่ว่ามันไม่ซ่อมไงมันเท่ไงมันไม่ซ่อมนะไม่ซ่อมเดี๋ยวสิพังทุกกระบอก พังทุกกระบอกจริงครับ มันเล่นจนพังอะคิดดู ไม่มีการซ่อมเลยนะ เล่นทุกกระบอกพังทุกกระบอกก็ผม ดูมันเล่นสิ พังทุกกระบอกครับผม โอ้ ปืนกลเบาก็ไม่เว้นนะผมพังหมดครับสไนก็สไนทุกกระบอกจริงโอ้โห อันนี้เปิดสไนเกียนไว้ด้วยเนี่ย เปิดสไนเกียนไว้ด้วยเฮ้ย พังทุกกระบอกจริงครับผมนี่เป็นไง ทำไมไม้ยังพังสไนไม้พันผ้าอันนี้สไนเก่าเลยเนี่ยสไนตำนานเลย ต่อมาที่กลเบาครับเอ้ยกลเบาทุยปืนกลหนักกลหนักก็ไม่เหลือครับพัง ลูกซองก็เจ๊งครับ jackhammer ก็พังกัน พังหมดครับผมส่วนพกก็พังครับพังทุกกระบอกครับผมที่เป็นถาวรนะครับ ไม่เหลือค่าความคงทนครับเจ๊งหมดทุกอัน เจ๊งครับ อันนี้ power 100นี่เจ๊งนี่ power เหลืออะไรวะ ไม่น่าจะเข้า100นะพังทุกอย่างครับแม้กระทั่งมีดยังพังครับ เรียบร้อยครับหมดแล้วครับ ไม่เหลืออะไรแล้วผมกระเป๋าก็เต็มนะครับกระเป๋านี่1,200 1,200/1,000 ชิ้นนี่ มันเต็มแล้วนะครับ คือตัวเกมมันให้กระเป๋าสูงสุด1,000 ช่องนะต้องรอตัวเกมมันอัปเดตกระเป๋าใหม่นะครับผมตอนนี้เต็มละเต็มละ พังทุกกระบอกครับ พังทุกกระบอกจริงๆแน่นอน เราก็จะเอาพกนี้ไปเล่นด้วยเพราะเราก็อยากรู้ว่ามัน จะยิงกี่นัดตายวะแต่ไม่รู้จะยิงทันเปล่านะ ไม่รู้นะไม่รู้จะยิงทันไหม ส่วนตัวละครก็พังครับผมไม่ต้องห่วงครับตัวละครพังนะครับตัวละครถาวรเนี่ย ตัวละครก็พังครับพังทุกอย่างครับ เพื่อนผมจัดให้ครับพังทุกอย่างครับ พังจนต้องไปซื้อปืนอื่นเล่นอะ <laughs> พังจนต้องไปซื้อของเล่นเอานะ ส่วนไอเทมก็ไม่มีอะไรมากครับผมอ้ยาเปิดมากระสุนแม่นยำ10แม่นยำ10 damage 10เพื่อนผมเปิดตัวเต็มเลยนะครับ โอ้ของมันเยอะจริงๆเลยเพื่อนผมเนี่ย ของมันเยอะ ไม่เยอะธรรมดาเยอะเยอะเวอร์ เยอะจนเต็มอะของเพื่อนผม ลบทิ้งมั่งก็ได้เพื่อนเอ้ย เนี่ยใช้มั่งก็ได้เนี่ย <laughs> เก็บไว้มันรก หมดแล้วครับผมไม่มีอะไรละ เอาแน่ๆว่าพังทุกกระบอกนะ พังทุกอันครับผม วันนี้เราก็จะเล่นปืน ลูกซองแล้วกันนะผม ลูกซอง เพื่อนมันใส่เบเล่ดำเราเล่นลูกซองแล้วกัน ลูกซอง Zombie Slayer ปืนพังเราจะไม่เล่น เราลองเล่นปืนพังสักหน่อยแล้วกันเนาะ อาจจะลองเราเล่นลูกซองพัง ลูกซองพังเสร็จแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนไปเป็น Zombie Slayer นะ ส่วนเรื่องของฉายาก็ สายสำหรับสายซองอยู่แล้วก็จะเป็นตัวลายสี แล้วก็ความแม่นยำนัดแรก3หรือว่าคุณจะใส่เป็นเพิ่มอัตราความแม่นยำก็ได้และเสียความเร็วในการเคลื่อนที่3หน่วย ก็ลูกซองก็ใส่ได้ประมาณนี้แหละ3อย่างเนี่ย1 2 3ลูกซองใส่ได้ประมาณนี้แหละอันนี้แล้วแต่นะว่าจะใส่กันยังไง เอาล่ะเดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมกันดีกว่า เอาละครับตอนนี้เราเข้าไปในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอ้ยผมก็เพิ่งรู้นะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าปืนพังมันเอาเข้าเล่นเกมไม่ได้แล้วอะไม่เหมือนเมื่อก่อน ผมเพิ่งรู้นะอันนี้ส่วนตัวผมเพิ่งรู้ พูดเลยว่าเพิ่งรู้ เพราะว่าทุกทีปืนเรา มันไม่ได้พังแบบเพื่อนผมไง <laughs> มันไม่ได้พังแบบเพื่อนผมไง ไอเราก็ไม่รู้ว่าถ้าปืนพังมันจะเข้าเกมไม่ได้เราก็ไม่รู้ จะไปรู้ได้ยังไงไม่เคยเล่นปืนพังเว้ย ถ้าเป็น PB สมัยก่อนนี่ปืนพังเอา เข้าเกมได้นะ เล่นได้ด้วย เล่นได้ด้วยครับผม ต้องเปลี่ยนสิจะไปยืนในระยะมันไม่ได้ เรียบร้อย สมัยก่อนนี่ถ้าปืนพังเราเล่นได้นะครับแต่แค่ว่าเราจะยิงใครไม่ตายเฉยๆครับอารมณ์เหมือนแบบ damage แบบสมมติ damage 30จะ damage ก็เหลือ1อะไรอย่างเงี้ย damage มันจะลดไปครับคือยิงใครก็ไม่ตายก็ มันก็ตายอยู่แหละแต่มันต้องใช้แบบ ใช้จำนวนกระสุนที่เยอะมากๆครับผม ก็คืออารมณ์เหมือนเราใช้3นัดตายรอบนี้ก็อาจจะใช้10นัดตายอะไรอย่างเงี้ย คือด้วยความที่ปืนมันพังอะ โอ้โหยิงไม่ทันว่ะ ยิงไม่ทันยิงไม่ทัน ต้องเข้าใจด้วยนะว่าผมไม่ใช่สายซองนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเล่นขัดใจใครหน่อย ครับเรามาต่อกันที่โหมดลูกซองนะครับในยามเช้าของเรานะครับวันนี้ โหมันยิงดักเลย ตายไป โอ้โหยิงผมเจ็บเหมือนกันว่ะ โอ้โหเติมเลือดอยู่ชิบหาย เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ย ลูกซองเนี่ยถ้าคุณเล่นเป็นก็มันนะผมบอกเลย ส่วนตัวผมไม่ค่อยเล่นซองเท่าไหร่นะก็เลย อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะก็เอาง่ายว่าก็อาจจะเล่นแล้วอาจจะขัดใจใครวะ โอ้โห นัวเกินวะ ตายไป โอ้ยสับหลุด สับหลุดหลายยกมากผมอะ
Helmet protection.
นี่กำลังมันเลย เวลาเล่นซองเนี่ยมันก็ต้องมีโยกบ้างแต่ทีนี้ผมแบบ ก็เล่นอย่างเงี้ยแหละ โยกบ้างไม่โยกบ้างนะ ส่วนหมดว่ะยิงเพลินไปหน่อย <laughs> เป็นไรวะ ตายไปเพื่อนยิงนะไม่ใช่ผม กูยิงตั้งนานไม่ตายคืออะไร ออกมาสิออกมาสิ ต้องห่วงส่วนเยอะ หัวแตกกู
Helmet protection.
มีเกิดเร็วเว้ยกลัวที่ไหนอ่ะ ที่ปัญหาคือกูยิงใครไม่โดนเนี่ยแหละ โอ้โหเหี้ยแม่ ห้องซองนี่มันเดือดมาก กูเล่นมั่ว ผมเอาตัวเพื่อนผมมาเล่นเละหมดอะ โอ้กูเล่นอะไรของกูเนี่ย คนดูอาจจะขัดใจนะ ก็ยิงไม่โดนแค่นี้ยิงไม่โดนชิบหายเอ้ยหมายถึงผมอะ ก็แค่นี้ก็ยิงเขาไม่โดน โอ้โหเย้ย ก็มันนะ แต่สกอร์ยิงเท่ากับสกอร์ตายเลยวะ เดี๋ยวเพิ่งมาเว้ยใส่กระสุนอยู่ มา
Protection.
อื้อหือไอ้เหี้ยเอ้ย อยู่ในระยะมันพอดีเป๊ะเลย ได้คนเล่นซองเก่งๆนี่ได้เทมขนาดนี้นี่ หวานสิครับ ผมมัน ไอ้เหี้ยเฮ้ย ผมมันไม่ใช่สายซองไงมันก็เลยแบบเล่นอาจจะดูเก้ๆกังๆหน่อย คือ
Chain stopper.
ไปเลือกก่อน โอเค ข้างบนเหมือนมีนะ
Headshot.
เอ้า headshot เฉย โอ้โหแม่งเอ้ยยิงโดนเต็มๆแม่งครบ100ตัวก่อน อ่ะเรามาต่อกันที่โหมดยึดจุดนะครับผมโอ้โหแม่งเกือบแม่งจะจบอันนี้ละ เข้ามาทีไรก็จะจบทุกทีเลยเว้ย อ่ะทีมแดงลุยเพื่อน เอาไป เอาไป โอ้โหกูยิงไม่ทันชิบหาย D77 แม่งเร็วกว่าครับท่านผู้ชม มันยึดแล้ว อู้ ทะลุ2เลยเหรอ หมัดเคลเลยครับ กระสุน ระเบิด เพิ่มเลือด ยิงไปก่อนเผื่อมันโดน โอ้โอ้ยเหี้ยบาเลต ซุ่มเนียนอะบาเลตซุ่มเนียนอะ ระเบิดไประเบิดไประเบิดไป
Mass kill.
ระเบิดยังแมทคิวอะ ยึดไปเพื่อนยึดไปยึดไป โอ้ระเบิดตกใจหมดระเบิดเพื่อนเรา มาเข้ามา ก็แค่นี้มึงก็ยิงไม่โดนกูชิบหาย โอ้ผมนี่คือพูดตรงคือผมเล่นซองกากนะครับ ก็ดูเอาสิไอ้เหี้ยถ้ากูยิงโดนเมื่อกี้คือมันก็ตายไปตั้งนานแล้วไงแต่ประเด็นคือกูยิงไม่โดนไง คือถ้าผมยิงโดนมันก็คือจบไปแล้วไง ระเบิดไป ระเบิดไป จะมีมาไหม รออยู่นะ ตายไป เฮ้ยระเบิดเหี้ย ระเบิดกี่ลูก100 1,800ระเบิด อยู่ในความกูก็ยิงได้เว้ย เฮ้ยจะชนะแล้วชนะชนะชนะ
Red team win.
อ่ะโอ้ยแล้วก็มาต่อกันอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็จบรอบนี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ อุ้ย
Headshot.
Chain headshot.
<laughs> หัวแตกสิเนาะ กระสุน ตบเลือด แตกกู เราเปลี่ยนเป็นซองควงบ้างครับผม เล่นซอมบี้เยอะมาเล่นควงบ้างนะ อุ้ยไม่เหี้ย นี่ก็เอาเรื่องนะ ห้องนี้มัน โอ้ยเหี้ยเอ้ย ไม่รอด นี่มันห้องเทพเจ้านี่หว่ากูนี่ โอ้โหเหี้ยแม่งเอ้ยถ้ายิงโดนก็จบไปแล้ว เดี๋ยวต้องขึ้นมาเดี๋ยวต้องขึ้นมา รอเลย โอ้โห โอ้โหเจ้าไม่ตายซะเลย อุตส่าห์รอว่ายังไงมึงก็ต้องขึ้นมา ตายไป โอ้โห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  ดูมันยิงดูมันยิงกัน หัวแตกไป ผมไม่เชื่อแล้วว่านี่คือปืนลูกซองมันยิงระยะไกลหัวแตกเอาดิ ไม่ค่อยเชื่อว่านี่มันคือลูกซองแล้วนะ น่าจะเป็นกลได้เลย อุ้ย ต้องตุ๋ยกู พูดเลยว่ามันมากลูกซองห้องนี้ โอ้โหยิงไม่ตายแล้วไปโดน ถึงแม้ผมจะไม่ใช่สายซองแบบ ตรงๆก็รู้สึกว่าเล่นมันมากครับห้องนี้ ใครอยู่ข้างบนเมื่อกี้เหมือนเห็นมีคนข้างบน มันก็เอาเรื่องอะพูดเลย เฮ้ยเลือด
Helmet protection. Headshot.
เฮ้ย มันก็โหดเอาเรื่องนะเนี่ย ผมเล่นซองไม่เก่ง
Chain stopper. Triple kill.
โอเคเคลียร์ไปได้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  เราขึ้นมาถึงจุดบนแล้ว โอ้ยเหี้ยเฮ้ย แม่งเยอะเกิน พูดเลยว่ามันเยอะเกิน
Double kill.
เฮ้ยไอ้เหี้ย แม่งไม่ตายข้างหน้า โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง ถ้ากูยิงโดนก็เรียบร้อยไปแล้ว
Helmet protection.
เพื่อนแม่งลาไปก่อน โอ้โหไม่โดนเหรอวะ เอ้า
Headshot.
หัวแตก เอาเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าหัวแตก เฮ้ย โอ้โหเหี้ยแม่งระยะประชิดด้วย เฮ้ย เดินติด ฝั่งนู้นเขาก็พิ้วเหมือนกัน โอ้โหไม่เหี้ยมาหลัง ฝั่งนู้นเขาก็พิ้วเอาเรื่องนะ โอ้โหแม่งเอามาตักด้วย อ่ะมาเป็นซอมบี้บ้าง ไปไหนแล้ววะ ไม่กล้าตามกูกลัวแตก ยังไม่กล้าตามกลัวแตกเรียบร้อยตายไปแล้ว คิดถูกคิดผิดว่ากูสู้ในระยะนี้เนี่ย โอ้โหแม่ง มันมากสองห้องนี้ ห้องนี้นี่คือเป็นห้องกลที่เล่นสไนเกือบยกเอ้ยเป็นห้องกลที่เล่นลูกซองเกือบยกห้อง <laughs> คือมีแต่คนเล่นซองจริงๆนะ นะ
Double kill. Helmet protection.
โอ้โหยิงเอาเรื่องว่ะ
Triple kill.
อยู่กันเยอะจังวะ ไม่อยากยิงระยะเนี้ยหรอก เพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจว่าจะโดน ขนาดระยะประชิดผมยังยิงไม่โดนเลย <laughs> ถ้าจะไม่เห็นผมจริงนะเนี่ย มันเล่นมันกว่าตัวเพื่อนเนี่ย เล่นพันจริง มันกว่าตัวตัวเอง ถามว่าทำไมอ่ะตัวตัวเองไม่มีของอะ ของมีนะแต่เราไม่ได้มีของเกรียนอะไรขนาดนี้อะ
Double kill.
เรียกว่ายิงดักเว้ย ไอ้เหี้ย ตายไป แต่กระสุน กูจะยิงใครดีวะ เอาตรงๆกูเลือกไม่ถูก ไปไหนกันละ ตายไป
Chain stopper.
ตายไป headshot ไป ไม่รู้จะยิงใครเหมือนกันนะเพื่อน เอาตรงก็ไม่รู้ว่ายิงใครงงไปหมดเลย อยู่กันเยอะเกินอ่ะ ผมเปิดมุมเยอะไปมั้งเนี่ย โอ้โห
Red team win.
แพ้ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายขอบคุณมากๆครับผม